사실 나
อร่อยเกาหลีอย่างมีระดับกับคิมจู
는 얘기만 해도
หากจะกล่าวถึงตำนานของบูเดชิเก คงต้องย้อนไปในสมัยสงครามเกาหลี ซึ่งเป็นสงครามระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ ซึ่งในขณะนั้นเกาหลีใต้อยู่ในสภาวะขาดแคลนอาหาร กองทัพทหารอเมริกันจึงนำอาหารที่มีเข้ามาช่วยชาวเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอก แฮม มักกะโรนี และชีส ชาวเกาหลีใต้จึงได้นำวัตถุดิบเหล่านี้มาใส่รวมกับกิมจิจิเก หรือซุปกิมจิ จึงเกิดเป็นเมนูใหม่ที่ผสมผสานเข้ากันได้ดี และมีรสชาติที่อร่อยอร่อย คนเกาหลีใต้จึงเรียกเมนูใหม่นี้ว่าบูเดชิเก หรือซุปทหารตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยร้านอาหารเกาหลีคิมจู มีความภูมิใจเสนอเมนูแห่งมิตรภาพ โดยคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพพิเศษระดับพรีเมียม ทั้งวัตถุดิบอเมริกันสไตล์ อาทิ ไส้กรอก โบโลน่า แฮม meatloaf ชีส และวัตถุดิบ Korean style อาทิ เส้นรามยอน แป้งต๊อก เส้นบุก นอกจากนี้ยังมีเนื้อสไลด์ หมูสไลด์ กุ้ง เต้าหู้ปลา ปูอัดทอด เห็ดฮิเมจิ เห็ดออรินจิ เห็ดเข็มทอง และผักสดชนิดต่างๆอีกมากมาย และเมื่อวัตถุดิบชั้นเยี่ยมมาผสมผสานอยู่ในซุปกิมจิชั้นยอด จึงกลายเป็นบูเดชิเก ในแบบฉบับที่หาทานไม่ได้ที่ไหนนอกจากที่ร้านอาหารเกาหลีคิมจูเท่านั้น สนับสนุนโดยคิมจู Korean Royal Cuisine.